สวัสดีครับผมอยู่กับช่องบ่าวต้นสตูดิโอนะครับฮะอะไรลุง ลุงจริงเหรอ เฮ้ยผมได้ยินอยู่ได้ยินข่าวอยู่ จริงจริงจริงเหรอขับรถเฉียวเหรอ อ้าว หน้าซีดเลยเหรอใครอะลุง ใครอะ ไม่รู้ไปดูกันดีกว่าไหม เออ เขาคนนี้คือใครลุง ทำไมลุงออกมาพูดแบบถ้าเป็นผมนะ ผมเนี่ยอาย <laughs> ไม่กล้าหรอก อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าลุงแกพูดอะไร พูดถึงใคร พระ คือใคร <laughs> และมีเรื่องราวอะไรที่มันเกิดขึ้น ฟังแล้วก็ น่าคิดนะ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
เดี๋ยวจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับ เล่าเหตุการณ์หนึ่งให้ฟังนะครับ FC ทุกท่านนะ ไอ้เกิบนี่แหละนะครับไอ้เกิบนี่แหละขับรถนะครับ ขับรถมาจากทำบุญนะครับ ไม่ใช่ว่าทำบุญเลยลุงไปทำบุญวันนั้นลุงกลับมาจากการทำบุญนะครับ พา FC แล้วก็พายูทูบเบอร์นะครับไปทำบุญขากลับนะครับ เราลงมาที่ภูคำบุนะครับก่อนถึงบ้านกวนบุญนะครับนะก่อนถึงบ้านกวนบุญ มีเหตุการณ์นะครับเกิดขึ้นนะครับ มีหมาขี้เรื้อนตัวหนึ่งนะครับหมาขี้เรื้อนนะครับหัวไม่มีผมนะครับ หัวมันไม่มีขนนะครับ ขับรถไปเฉี่ยวกับพระนะครับ พระรูปนั้นเป็นพระที่เดินทางไปทำบุญกับลุงนะครับ นะท่านอยู่อีกวัดวัดหนึ่งนะครับแต่ท่านไปทำบุญร่วมกับลุงนะครับวันนั้น ท่านก็กลับเหมือนกันนะครับท่านก็เดินทางกลับวัด เผอิญว่าไปเฉี่ยวกับไอ้รถหมาตัวเนี้ยหมาขี้เรื้อนตัวนี้นะครับไอ้หมาขี้เรื้อนตัวนี้ไม่ทำอะไรครับ แม่งไลฟ์สดหรือเปล่าไม่แน่ใจไลฟ์สดหรือทำคลิปนี่แหละครับนะ ดันขับรถไปเสย พระซะอย่างนั้นนะครับ พระตกใจนะครับ แต่พระมีสตินะครับ พระตกใจพระมีสติ แต่ไอ้หมาขี้เรื้อนตัวนี้ขาดสติครับ นะลุนลานลุนลานนะครับ นะ เงาหัวแทบไม่อยู่กับเนื้อกับตัววันนั้นนะครับ ลุงขับรถผ่านเอ๊ะ เรารู้จักเขานี่หว่า เขาทำหน้าที่บางอย่างให้เราอยู่ เราก็ลุงก็เลยจอดรถลงไปดูนะครับด้วยความที่มีน้ำใจนะครับโอ้โหจากหน้าถอดสีนะครับ หน้านี่เหลืองแบบ เหมือนคนกำลัง ต้องการความช่วยเหลือ โอ้ยดีอกดีใจครับโอ้พี่ครับโอ้ผม โอ้โหผมไม่ได้ตั้งใจนะพี่นะผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดแบบนี้นะพี่นะ ผมเผลอแป๊บเดียวเองนะครับก็เพราะความเผลอแป๊บเดียวนี่แหละครับนะ เพราะความเผลอแป๊บเดียวนี่แหละความไม่ระมัดระวังเนี่ยความ ทำอะไรไม่รู้จักคิดนะครับทำอะไรไม่รู้จักคิดไม่รู้จักระวังนะครับโตซะเปล่านะครับ โตแต่ตัวนะครับ สมองแค่นี้นะครับ เท่าขี้เล็บเนี่ยสมองนะ พอเห็นเราเอาใหญ่เลยทีนี้ผมมีคนช่วยแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ท่านครับพระอาจารย์ครับอย่างนั้นอย่างนี้ครับผมจะดูแลท่านนะอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ชายชินนะครับชายชินนะครับเป็นกำลังใจให้ลุงตลอด สตินะลุงนะรอบคอบคนเจ้าเล่ห์มันทำได้ทุกอย่าง อย่าไปต่อปากต่อคำนะใช้กฎหมายหยุดเขา ก็มันใช้กฎหมายนี่แหละครับท่านเอ๋ยนะ มันอ้างเรื่องกฎหมายนี่แหละครับนะ เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาดีไหมดีไหมดีไหมดีหูได้ยินได้เห็นมันกับตาขาเล่ามาแล้วเล่าขานบอกใครเห็นขาพูดกล่าวคุยกันเรื่องโต นะ ก็เพราะกฎหมายนี่แหละครับนะ อ๋อมันดูไลฟ์สดอยู่นะครับตอนนี้เฉียวพระอ๋อได้อยู่แต่คุณพะเยานะครับ โอ้มันเฉียวหลายที่นะครับมันเฉียวหลายที่ ไอ้ห่าเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุตลอดนะครับเกิดอุบัติเหตุตลอดนะ คนมันไม่คิดนะไม่คิดที่จะทำดีนะครับไม่คิดที่ทำดีคิดจะทำชั่วนะครับนะ ชวนแต่คนอื่นไปทำชั่วนะครับ ตัวมันชั่วอย่างเดียวไม่พอมันยังชวนคนอื่นไปทำชั่วกับมันอีกนะครับ เห็นบอกว่าจะมา10 คนวันนี้นะครับ ไม่เป็นไรครับมา10 คนเราก็จัดไปสัก50 คนนะครับของเรามีเป็นกองทัพนะครับ ของลุงนี่มีเป็นกองทัพนะครับ ทัพบกทัพเรือตำรวจเขาหวดเรื่องแฟนนักหนา ทำไมนอลูกทัพฟ้า จึงหาแฟนได้ยากเย็น นะ คุณนงเยาสมนึกลุงทำไมไม่เอามือ ถูหูแล้วเอามือ มาที่จมูก มันน่ารังเกียจมากลุง ค่ะลุงอ๋ออย่างเงี้ย เงี้ย นะ ปาดหน้านู่นนี่นั่นนะครับมันเป็นเอกลักษณ์ครับ <coughs> ทุกท่านครับ ทุกท่านครับ ผมไม่มีคำหยาบคายเลยครับ นะผมพูดเพราะนะครับผมเป็น มีพระนะครับมีพระอาจารย์นะครับเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์นะครับผมพูดจาเพราะนะครับ เพราะพริ้งนะครับสุภาพนะครับ คุณพวงแก้วมันอยากดังแบบลุงเลยอยากเอาหน้าคนเดียว ดิลุงครับผม ผมอะนะไม่มีคำหยาบคายครับผมว่าสุภาพ นะ ส่วนไอ้พวยอีเถิกเนี่ย มันพูดจานะครับไม่ดีนะครับอีพวยคือใครไอ้พวยคือใครก็ลุงพลนี่แหละครับและอีเถิกล่ะคือใครอีเถิกก็ป้าแตนไงครับ ไอ้พวยแปดริ้วใครก็ลุงพลนี่แหละครับนะ FC ทุกท่านรู้ดีนะครับว่ามันพูดถึงใครนะครับ คุณพนิตานะครับลุงใจเย็นๆนะ รู้เขารู้เรานะจะทำอะไรก็คิดถึงวันข้างหน้านะ วันที่มีชัยชนะเห็นด้วยทุกอย่างแต่ อย่าให้เขาเอาไปเป็นประเด็นได้นะ FC นนทบุรีแม่อายุ65แล้วอยากเห็นวันที่ลุงป้ามีชัยครับผมขอบคุณครับคุณแม่ นะ กว่าวันนั้นจะมาถึงนะคุณแม่วันนี้ขอจัดก่อนนะครับนะวันนี้ขอจัดก่อนนะครับอสูรฟ้านะครับ FC พอตอ Official นะครับอย่าตกหลุมพรางเขานะตั้งสติให้ดีๆกำลังใจ ให้สู้ๆครับผม นะ มีสติแล้วก็มีสตังค์ครับ กี่บาทวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน อ๋อ มีอยู่9 บาทครับ มีสตังค์อยู่9 บาท นะเดี๋ยวเอาไปใส่ขันห้านะครับเดี๋ยวไปใส่ขันห้าแล้วก็ไปยกถวายให้มันนะ ใส่ขันห้านะไอ้9 บาทนะครับไอ้9 บาท นะต่อหน้า9 บาทครับ แต่รับหลังค่านู่นค่านี่ค่านั่นค่ากินค่าอยู่ค่าที่พักค่าดำเนินเรื่องดำเนินการนู่นนี่นั่นสรุปแล้ว 30,000 40,000 ไม่อยู่ครับต่อรอบนะ ไอ้ชั่วนะครับมันเป็นอย่างนี้นะคนชั่วจะเป็นอย่างนี้นะครับ คนชั่วจะเป็นอันธพาลนะครับ ต่อไปนี้นะครับ อันธพาลจะครองเมืองอีกแล้วนะครับ2499เคยมีอันธพาลครองเมืองนะครับ นะเคยดูหนังนะครับดูหนังนะครับหนัง ชื่อหนังนะครับชื่อหนังแต่ไม่รู้ว่าเขาอันธพาลกันตอนไหนนะครับไม่รู้นะครับเพราะยังไม่เกิดนะครับ2499ลุงยังไม่เกิดนะครับ ลุงเกิด2519นะครับนะ ที่หลังจากนั้น หลายปีนะครับหลายปี ลุงรู้ไหมลุงนะมีดี ฉันได้เลข56ในการจ้างนางรำ ป้าแดงได้เงินมาก พอสมควรนะลุงเป็นผู้ ให้มันเหลือเชื่อครับ นะลุงก็คิดอยู่นะครับ ว่ามันจะออก65นะครับ แต่ไม่กล้าบอกใครนะครับเดี๋ยวจะหาว่างมงายนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเป็นแหล่งนะครับ เป็นแหล่ง อะไรอ่ะ การเล่นการพนันนะครับ ประมาณนั้นนะครับ คนมันคิดชั่วนะครับคนมันคิดชั่วมันก็จะคิดแต่ในเรื่องลบๆนะครับ เพราะในหัวมันมีแต่เรื่องชั่วๆนะครับนะมันไม่มีเรื่องดีอะไรเลยนะครับนะในสมองมันไม่มีเรื่องดี มันก็เลยคิดชั่วได้ตลอดเวลานะครับ แต่คนนะเขาคิดดีทำดีนะครับเขาจะพัฒนานะครับอยู่เรื่อยๆนะครับ นะพัฒนาไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ นะเขาจะคอยคิด ทำแต่สิ่งดีๆนะครับเพื่อสังคม ทำว่าวันนี้เราจะทำยังไงนะครับให้สังคมอยู่ได้นะครับให้คน ที่อยู่รอบตัวเรานะครับ นะเขามีความสุขนะมีรอยยิ้ม นะ มีสัมพันธ์ไมตรีที่ดีกับเรานะกับกลุ่มเพื่อนพ้องนะครับน้องพี่ ที่อยู่ด้วยกันนะครับ